จากคลิปแรกที่เรามีการทดสอบตัวถังไปแล้ว ตอนนี้เรามาดูภายในกันว่ามียังไงบ้างครับ ขั้นแรกเลยดูที่เบาะ เบาะอันนี้มีการปรับสภาพใหม่มาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าถ้าเป็นสภาพเดิมเนี่ยจะไม่สมบูรณ์แบบนี้ สภาพเบาะด้านหลังดูว่านุ่มเนียน ดูแล้วไม่มีการผ่านการใช้งานเยอะ และอีกจุดหนึ่งก็คือตรงเก๊ะตรงนี้จะชอบเสียหาย ถ้ามีปัญหาเราก็จะจัดการเปลี่ยนใหม่ หรือดำเนินการแก้ไขให้ เดี๋ยวเรามาลองเครื่องและช่วงล่างกันว่าเป็นยังไงบ้างครับ ขั้นแรกเราเข้ามาในรถแล้วเราก็กดรีเซ็ตเครื่องก่อนนะครับ โอเค เครื่องก็จะมีการรีเซ็ตระบบการลื่นไถลอะไรต่างๆ พอดับลงไปแล้ว เราก็เหยียบเบรก และก็เปิดแอร์ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องลองก็คือระบบยางแท่นเครื่อง เพราะรุ่นนี้จะ ตามอายุงานยางแท่นเครื่องก็จะเริ่มแข็งและมีการฉีกขาดหรือเปล่า ขั้นแรกเราก็อยู่ที่เกียร์ P เหยียบเบรก แล้วก็มาที่ R ถอยหลังมา D กดเข้า D นะครับ ดูว่ามีการสั่นไหม ถ้าไม่มีการสั่นก็แท่นเครื่องยังอยู่ได้โอเคขึ้น และเข้าเกียร์ถอยหลัง ก็มีการ กระตุกนิดนึง อันนี้คือเกียร์ทำงาน แต่ว่ายางแท่นเครื่องถ้าไม่มีการสั่นก็ยังถือว่าโอเค ถือว่าแท่นเครื่องคันนี้ยังใช้งานได้ ต่อไปเราก็จะมาลองขับกันละ ว่าระบบช่วงล่างในการขับเป็นยังไงบ้าง ขั้นแรกก็วิ่งอย่างช้าๆ ฟังเสียงลูกปืนล้อว่ามีเสียงดังหรือไม่ ถ้าลูกปืนล้อวิ่งแล้วไม่มีเสียงอะไร กับยางก็ถือว่าโอเค อันนี้เราก็มาลองช่วงล่างดูว่ามีเสียงดังกุกกักกุกกักอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่มีเสียงก็แสดงว่าลูกยางต่างๆยังสมบูรณ์ แต่ถ้าเริ่มมีดังเราก็จะมีการเข้าไปแก้ไข และอีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องลองก็คือการลองเพลาขับนะครับ แล้วก็หมุนสุดหมุนพวงมาลัยให้สุด แล้วเราก็วิ่งเข้าไปดู มีเสียงดังกุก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 ไหม ถ้ายังไม่มีเสียงดังก็แสดงว่า หัวเพลายังไม่มีอะไรฉีกขาดและยังไม่เสียสึกหรอ ด้านซ้ายสุดเช่นกัน เราก็มาซ้าย หมุนชมลองดู เดินไปข้างหน้า โอเค ไม่มีเสียงดัง อย่างนี้ก็มั่นใจได้ แต่ถ้ายังไม่มั่นใจ เราก็ลองหมุนอีกครั้งหนึ่ง และคราวนี้เราก็ลองถอยหลังดู ว่ามีเสียงดังอะไรหรือไม่ เร่งดูนิดนึง ออกตัวพอดีพอดี โอเค ก็ถือว่ายังใช้ได้ด้าน หลัง หมุนไปทีครั้งหนึ่ง หันสุด ลองดู แล้วก็ปล่อย แล้วก็ลองเร่งออกนิดนึง โอเค ถือว่าช่วงล่างอยู่ในเกณฑ์ที่ยังดี และแล้วก็วิ่งวนเบรกรอบหนึ่ง โดยฟังเสียง การขึ้นของ รถยนต์ว่า ช่วงล่างลูกยางต่างๆมีอะไรที่ต้องปรับปรุง เพิ่มเติมแก้ไขหรือไม่ถ้าอย่างนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคใช้ได้ เราก็ลองดูแล้วก็ที่สำคัญลองปล่อยมือแล้วก็ปล่อยดู ระบบโช้คนะครับเราก็ดูว่าการยืดหยุ่นความสมดุลเป็นยังไงบ้าง โช้คต้องเปลี่ยนหรือไม่ถ้าโช้คยังใช้งานได้ดีเราก็โอเค ก็ใช้สักระยะหนึ่ง เพราะระบบโช้คก็จะมียางกันกระแทกก็ต้องมาดูยางอีกครั้งว่ายางเขายังใช้งานได้ดีไหม เดี๋ยวเราไปดูระบบ ยางกันกระแทกกันว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราพาไปนะครับ โดยเราจะมาที่ หอยละ แล้วก็ สามารถเอาขึ้น ข้างบน เพื่อดูหรือก้มดูได้ เดี๋ยวเราจะมาที่นี่เลยเพื่อจะมาดู ยางกันกระแทกว่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เราได้มีการทดสอบรถคันนี้แล้วเนี่ย ระบบช่วงล่างเนี่ย โช้คยังต้องมีการทดสอบอีกรอบหนึ่งเดี๋ยว EP หน้าเราจะขึ้นหอยดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแต่วันนี้ที่ได้ทดสอบแล้วเนี่ยลูกยางต่างๆยังคงโอเคอยู่ส่วนระบบช่วงล่างโช้คยางทันกระแทกเดี๋ยวเราขึ้น ดูพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เฮียแซมให้ทดสอบตรงนี้ไปก่อนและพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ